มาชมพี่ศักดิ์แต่งกิ่งทุเรียนกันนะคะ ลองนิดนึงนะคะ แต่งกิ่งให้ครูแอร์ปลูกทุเรียนต้นนี้เท่าไหร่คะอายุคะเท่าไหร่นะคะ
เอ่อให้ครูแอร์
ได้ประมาณปีหนึ่งค่ะ
ปีหนึ่ง
ครับ
ค่ะ
อ๋อเขาก็กิ่งเขาก็สมบูรณ์นะคะ
แต่
ถือว่าใช้ได้เลยปีหนึ่งนะคะ สูงท่วมหัวพี่ศักดิ์เลยนะคะ อ่า มีกิ่งไหนที่จะเอาออกมั่งคะพี่ศักดิ์
ก็ค่อยๆเล็มก็เสียดายกิ่งและต้นเพิ่งได้แค่ปีเดียวเนาะของครูแอร์เราก็ยังไม่อยากจะแต่งเยอะ
ใช่ใช่
ค่ะ
แต่เราต้องแต่งออกบ้างเพื่อให้ลำต้นนี้เขาโปร่ง ให้แสงและอากาศมีการถ่ายเท
อืม
เพราะว่าถ้าเกิดว่าใบกิ่งเขาหนาแน่นเนี่ยครับจะเป็นที่รวมของเชื้อโรคเชื้อราแล้วก็แมลงพวกมดต่างๆซึ่งก็จะทำให้เราต้นเราเสียหาย
อ๋อ อืม ค่ะ
แต่ต้นเล็กเราไม่ต้องแต่งเยอะเราคล้ายๆว่าเหมือนกับเราค่อยๆเล็มค่อยๆแต่งไปเรื่อยๆเนี่ยครับ
อืม แต่พอได้ปุ๋ยไปเขาก็จะแตกตาดีเออ
ครับ อืม
เอากิ่งที่ไม่ต้องการออกใช่ไหมคะพี่
เห็นไหม มันแตกนะมันแตกดี
ครับนะกิ่งไหนที่เราดูเล็กๆไม่สมบูรณ์เราก็เล็มออก
ค่ะ อ่าดูซิ ขอขอดูสักหน่อยเอาเอากิ่งประมาณไหนคะพี่ศักดิ์
อันนี้ก็ยังไม่อยากจะเล็มออกเยอะนะเพราะว่าต้นเขายังไม่แข็งพอเพราะต้นนี้เพิ่งปีเศษๆเอง นะครับอย่างเงี้ยเราก็เล็มออกบ้าง
อ่าไหนคะโอเค
เพราะว่ารอบนี้จุดประสงค์ในการแต่งก็คือเราแต่งเพื่อที่ให้เขาโปร่ง ให้เขาโล่งให้อากาศถ่ายเทแล้วก็ ลดปริมาณกิ่งก็ช่วยได้นะครับทำให้กิ่งหลักเนี่ยเขาจะโตแล้วก็ลำต้นหลักเขาจะโตไว
อืม อ๋อค่ะ
แต่ถ้าเราไว้กิ่งเยอะนะครับ ทำให้อาหารที่จะเลี้ยงอ่ะคือคือเหมือนเราเลี้ยงลูกเยอะ
อ๋อ เลี้ยงลูกเยอะนะ
อาหารก็จะถูกแบ่งไป
อืม
สมมุติอาหารมีอยู่จานหนึ่งถูกแบ่งไปสมมุติเรากิ่งเราไว้สามสิบกิ่งเขาเลี้ยงสามสิบกิ่งเลยนะครับคุณดาวนะ
ค่ะ แล้วอย่างนี้ต้องเอาออกไหมคะเนี่ย
แต่ ก็จริงๆเอาออกได้แต่ว่าเราค่อยๆเล็มเราดูเรา
อืม
วันเนี้ยเราแต่งเหมือนกับครั้งแรกเรายังไม่อยากแต่งเยอะจริงๆอ่ะสมควรเอาออกแต่วันนี้ก็คือเราอยากจะให้เหลือกิ่งกับเหลือใบเยอะไว้ก่อน
อ่าให้ให้
ค่ะ
กันเขา เหมือนกับเดี๋ยวเราแต่งมากเดี๋ยวเขาจะกระทบกระเทือน เนาะ
อืมเพราะว่าอายุเขายังน้อย
แล้วเดี๋ยวครูแอร์ครับครูแอร์ก็มีเวลาครูแอร์ลองแต่งดูมั้งก็ได้ครับ
โอ้ยอย่าเอาไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไร
อ่านี่เจ้าของยังไม่กล้าเลยเห็น
อืม
เออ
ไหมเนี่ยผมบอกแล้วถ้าผมจะแต่งอะไร
ค่ะ
ยังไม่เป็น
ไปผมเจ้าของก็มองเราจะแงบแงบแงบเจ้าของก็เอ้
อืม
เออ
ยใจแป้วเลย
<laughs>
<laughs>
ค่ะ
<laughs> เนี่ยครับอย่างเงี้ยเขาเอาออกอีกสักกิ่งนึงก็ได้อ่าเนี่ยครับเนี่ยครับ
อ่าตรงไหนคะ
เนี่ยครับ
อ่านี่นะ
กิ่งแขนงเนี่ยก็เอาออกไว้บ้างนะครับผมแต่ว่า ต้นเล็กยังไม่ใหญ่มากเราก็อยากจะไว้ใบให้ได้เยอะ
อืม
ใบมันยังดูเล็ก
ๆครับ
ค่ะ
อ่าพอประมาณเนี่ยพอแค่นี้ก่อน
นี่ต้นนี้ก็สวยมากนะคะ
ครับอันนี้ก็
ก็
ใช้ปุ๋ยมูลค้างคาวด้วยนะคุณดาวต้นนี้
ใช่ใช่
ค่ะ
ครับใบรู้สึกว่าเขียวกว่าเดิมไหมครับคุณแอร์
อ๋อ
เขียวกว่าเดิมแล้วก็แตกดีเนี่ย
อืมนี่
แตกยอดออกมาเยอะ
ก็
ครับ
แตกยอดใหม่ก็จะมีแมลงมารบกวนนิดนึงนะคะมันก็เป็นเรื่องธรรมชาติของ ของแมลงนะคะแมลงกับใบอ่อน
ครับ การแต่ง
ต้องมีบ้างนะคะ
ครับและการแต่ง ทรงพุ่มการแต่งกิ่งเนี่ยครับมีความจำเป็นต่อทุเรียนมากเพราะว่า เราเอาไว้เยอะมากก็ไม่ดี อย่างที่ผมเรียนไปเนาะ ถ้าเกิดว่าแสง ส่องไม่ถึงลำต้นไม่ถึงโคนมันก็จะเป็น แหล่งเพาะเชื้อโรคเชื้อราอันนี้ก็พอได้ครับเนี่ยอาครูแอดแต่งเลยดีกว่าอ่า
น่าจะได้นะกิ่งเนี่ย อันนี้
อืม
<laughs> ยังไม่เคยแต่งหรอกอ่ะ
เห็นไหม ตัดได้เลยครับตัดก็จะเหลือตอไว้สักประมาณ
ค่ะ
อืม
เซนสองเซนนะครับ นี่แหละครับวันนี้เหมือนกับเรามาทำการแต่งกิ่งทุเรียนกับครูแอร์ด้วย
อ่า อืม อย่างเงี้ยค่ะเอาออกได้เลยค่ะ
ได้แต่ว่าเราก็อยาก
อืม
เอามัน
จะเอาไว้
กิ่งเล็กเนี่ยกิ่งเล็กนะคะ
ยังเล็ก อ่า
อืมก็แล้วแต่
จะได้ไม่แย่งอาหาร
เพราะว่า
ครับ
เพราะว่าต้นมันยังเล็กสงสารเขา
ก็ยังต้นเล็กไงคุณดาวเราจะไม่อยาก
ค่ะ
เออ
จะเอาออกแต่จริงๆอ่ะกิ่งอย่างนี้
โอเค
ออกได้
สมควรเอาออกแต่เอาไว้ก่อนเดี๋ยว
เดี๋ยว
เออให้
รอบหน้าเราก็
เดี๋ยวรอบหน้าค่อยมาดูคลิปต่อไปกันนะคะ
ให้โตกว่านี้นิดนึงใช่ไหมให้ใบ
ใช่ครับ
โอเคค่ะสวัสดีค่ะ
หนากว่านี้หน่อย